ครับท่านที่เคารพครับ ไปเอามาอีกแวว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  <laughs> วันนี้วันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม 2567 ใกล้จะถึงปีใหม่เต็มทีเหลืออีก 10 กว่าวันก็จะสิ้นปีแล้ว วันเวลาไม่เคยคอยท่าใคร จะปีเก่าหรือขึ้นปีใหม่ <coughs> ก็ยังต้องตามหาน้องวาสนาหรือน้องมะรุม วันนี้ก็ออกไปเก็บมาเพื่อจะกลับเข้ามานี่ เดี๋ยวจะลองชั่งดูอาจจะได้สัก 6-7 โล เพื่อจะแปรรูปส่งแม่ค้าในวันพรุ่งนี้คำสั่งซื้อมาแน่นอน 5 กิโล ร้านผัก 3 กิโล ร้านแกง 2 กิโล ออเดอร์แน่นอนตายตัว <laughs> ออเดอร์แน่นอนก็รับตังค์แน่นอนเช่นกันนะครับเหมือนบอกว่า มะรุมนี่ไม่ค่อยมีทำไม่ค่อยมีคนทำไม่มีทำเลยดีกว่า มีก็น้อยมาก เป็นโอกาสสำหรับท่านที่มีมะรุม หรือคิดจะปลูกมะรุมมีที่ว่างๆปลูกเลยครับ ปลูกมากเท่าไหร่ท่านก็ยิ่งรับตังค์มากเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไม่มีคนทำแต่ว่ามีคนบริโภคอยู่ตลอดนะครับ ไปถามกันได้เลยร้านผักร้านแกงทุกตลาดว่ามีมะรุมขายไหมก็จะบอกไม่มีเพราะไม่มีคนทำมาส่ง นั่นแหละคือ ความหวังของท่านแหละท่านที่มีมะรุมก็เอาไปเลยเอาเป็นฝักไปแล้วก็เอาแบบแปรรูปไปให้เขาดูนะครับ คุยกันเรื่องราคา อยากปอกเท่าไหร่อยากเป็นฝักเท่าไหร่ต่อกิโล นะครับ เขาซื้อทุกตลาดนะครับเพราะเขาต้องใช้ นะครับบางท่านอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะมะรุมนี่ขายได้ ครับในเมื่อมีผู้ต้องการบริโภคก็แน่นอนร้านขายผักกับร้านขายแกงก็ต้อง จัดหาจัดซื้อไปนะครับ เพื่อบริการลูกค้านะครับอย่าลืมนะครับ ปลูกมะรุมกันไว้แล้วจะรับตังค์ได้ แทบทุกวันเหมือนผมเนี่ยเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ